สวัสดีครับผม มาพ้อกับช่องลูกเขยน้อยพาแซ่บอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ มามาพี่น้อง มื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้ตำซั่วหนวดหมึกครับ หนวดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ตำใส่บักกอกหอมๆ ครับ มาพี่น้องแซ่บๆ นำลูกเขยน้อยครับพี่น้อง หอม หอมปลาร้านัวๆ เลยพี่น้อง ก็อยู่กับบรรยากาศทุ่งนากันล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ มาบรรยากาศสิค่ำๆ จักหน่อยพี่น้อง กับต้นหอมใหญ่พี่น้อง แซ่บคักอีหลีพี่น้อง หนวดหมึกก็ยำ หนวดหมึกก็ยำกรุบๆ เลยครับ หอมบักกอกพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณที่พี่น้องให้เกียรติติดตามรับชมลูกเขยน้อยพาแซ่บเด้อครับ ลูกเขยน้อยกินบ่สุภาพ กินมูมมามก็ขออภัยพี่น้องนำครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ลูกเขยน้อยพาแซ่บนะครับ สำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ